ถามกันมาเยอะมาก ทำพื้ถึงหุ่นดีพะนี ไปกินอะไรถึงหุ่นดีเนี่ยกินพะเนน กินพะนีแหละ กินแบบนี้บ่อยๆ หุ่นดีดิหุ่นดีไหมเราเนี่ย
กินปลาเค็มนี่แหละ
อืมปลาเค็ม ปลาเค็มหมูเค็ม
บอกกินปลาเค็มย่างนะ
เนี่ย เรากินพะนีจริงๆนะ กินเราจะเลื่อนอาหารกินเราจะกินข้าวได้เยอะแต่ก็จะไม่อ้วนถ้าทอดไข่อะเราก็จะจะเอากระดาษทิชชู่มาซับน้ำมันออกอีกด้วยนะ
ของแห้งที่เอามาปิ้งมาย่างมาทอดอะต้องกินตอนร้อนๆ เพราะว่าตอนร้อนๆนะมันจะกรอบกำลังดี ถ้าเอามาปิ้งมาย่างมาทอด แล้วก็ตั้งไว้จนเย็นน่ะมันจะเหนียวแล้วมันก็จะแข็งๆด้วยมันจะกินไม่อร่อยต้องกินตอนร้อนๆค่ะ แบบนี้แหละ อร่อยนะ เออแต่บางทีมันก็ร้อนไปว่ะ ทุกคนมากินข้าวนอกบ้าน กินข้าวอาหารคลีนเลยนะ ปรับพฤติกรรมการกินมันได้ผลจริงๆนะเชื่อเราเถอะ